เอานี้เรามาดูการ บวกลบพหุนามนะครับ การบวกลบพหุนามจากที่เรารู้กันเนี่ยพหุนามเนี่ยมันเกิดจากเอกนามเนี่ย ตั้งแต่2เอกนามขึ้นไป เพราะฉะนั้นการบวกลบพหุนามเราก็จะมา ใช้การบวกลบเอกนามช่วย ในการบวกลบพหุนามด้วย นะครับแต่ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าในตัวอย่างที่1เนี่ยคือ1พหุนาม บวกกับอีก1พหุนาม นะครับ ตอนนี้มี2พหุนามบวกกันอยู่ นะครับ วิธีการก็คือเราจะต้อง เปิดวงเล็บก่อนเลย เปิดวงเล็บก่อนเลยครับ ก่อนเปิดวงเล็บเนี่ยสังเกตจาก หน้าวงเล็บก่อนนะครับ ถ้าหน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายลบ สังเกตง่ายเลยนะครับ ถ้าหน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายลบ เราเปิดได้เลย ถ้าหน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายลบเปิดได้เลย หน้าวงเล็บนี้มีเครื่องหมายลบไหมครับ ไม่มี มีเปิดวงเล็บเลยครับ 2x กำลัง2ลบ 4x นะครับ วงเล็บหลังข้างหน้าวงเล็บก็เป็นเครื่องหมายอะไรครับ บวกไม่ใช่ลบ เพราะฉะนั้นเปิดเลยครับ บวกด้วย 3x กำลัง2บวก 2x นะครับ พอเปิดวงเล็บเสร็จมันก็จะกลายเป็น เอกนามหลายๆเอกนามอยู่ด้วยกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะบวกลบเอกนามเราต้องดูเอกนามคล้าย ตัวไหนที่บวกลบกันได้ล่ะ ก็คือตัวที่มี ตัวแปรและเลขชี้กำลังที่มันเหมือนกัน ชุดเดียวกันนะครับ ก็จับคู่บวกนะ ตัวนี้มีคู่บวกไหมครับ x กำลังสองมีไหม มีคือตัวนี้ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จับ2ตัวนี้มาบวกกันได้เลย 2x กำลังสองบวก 3x กำลังสอง 2บวก3เป็น5ก็จะได้ 5x กำลังสอง 2ตัวนี้ใช้ไปแล้วครับ ทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าเราใช้ไปแล้ว จะได้ไม่กลับมาดูมันอีกนะครับ ลบ 4x มีคู่ไหมครับคล้ายกัน นี่ครับ 2x ลบ4บวก2ลบ4บวก2ได้ ลบ2แล้วก็อะไรครับ x ก็ตอบ 5x กำลังสองลบ 2x นะครับ มาดูตัวอย่างที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดูหน้าวงเล็บก่อน หน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบไหม มีไหมไม่มี ไม่มีก็เปิดวงเล็บเลยครับ 5x กำลัง3บวก 9x กำลัง2ลบ x วงเล็บหลังก็เป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหมครับ ก็บวกเลยครับ บวกด้วย 4x กำลัง2ลบ 5x พอเปิดวงเล็บเสร็จเราก็มาทำอะไรครับจับคู่เอกนามคล้าย ตัวนี้มีคล้ายไหมครับ x กำลังสาม มีไหมดูดิ ไม่มีเลยใช่ไหมครับไม่มีเลยก็ ดึงลงไปครับไม่มีคล้ายก็ไม่เป็นไร ใส่ลงมาได้เลยนะครับใส่มาได้เลย ดูตัวถัดมา x กำลังสองมีคล้ายไหมครับ นี่ 4x กำลังสอง คล้ายกัน9บวก4 9บวก4เป็นบวก13 x กำลังสอง นะครับใช้แล้วค่าทิ้งไป x เดียว มีคล้ายไหมครับ นี่ไงลบ 5x ลบ x ตัวนี้ก็คือลบ อะไรครับ1ลบ 1x ลบอีก 5x ลบ1ลบอีก5กลายเป็น ลบ 6x นะครับก็จะได้คำตอบแล้ว ตัวอย่างที่3นะครับก็เหมือนเดิมครับถ้าเราเจอการบวกลบพหุนามเราก็ เปิดวงเล็บก่อนนะครับวงเล็บแรก ตัวข้างหน้าไม่มีเครื่องหมายลบหน้าวงเล็บไม่มีเราก็เปิดเลยครับ ก็จะได้ 3x กำลัง5ลบ 4x กำลัง3ลบ 2x นะครับแต่วงเล็บหลังเนี่ยสังเกตว่า หน้าวงเล็บมันมีเครื่องหมายลบ วงเล็บหลังนะครับเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นบวกแต่คราวนี้มีเครื่องหมายลบข้างหน้านะครับถ้ามีเครื่องหมายลบข้างหน้า เราต้องเอาเครื่องหมายตัวนี้กระจายเข้าไปก่อนนะครับเอาเครื่องหมายกระจายเข้าไปก่อนนะครับ หน้า4ตัวนี้ ไม่มีเครื่องหมายลบแต่ว่ามันคือบวกถูกไหมครับ ลบ คูณบวกได้ ลบนะครับลบ 4x กำลัง5ลบ คูณลบ ลบคูณลบเป็น บวก 5x กำลัง2ลบ คูณบวกนะครับลบคูณบวก เป็น ลบ x นะครับ คือสังเกตง่ายๆถ้าหากว่าตัว หน้าวงเล็บเป็นลบเครื่องหมายในวงเล็บสังเกตว่ามันจะทำไมครับ เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามหมดเลยใช่ไหมนะครับนะนั่นคือผลจากการเอาลบตัวนี้กระจายเข้าไปนะครับกระจายเข้าไป ทีนี้เราก็มาจับคู่ครับเปิดวงเล็บเสร็จแล้วก็มาจับคู่ x กำลัง5มีคู่ไหมครับ x กำลัง5มีคือตัวนี้ใช่ไหมครับ3ลบ4 3ลบ4ได้อะไรล่ะครับ ลบ1ใช่ไหม3ลบ4ได้ลบ1 x ยกกำลัง5ใช้แล้วขีดทิ้งครับ จะได้รู้ว่าใช้ไปแล้วนะครับ จับคู่ต่อครับ x กำลัง3มีคู่ไหมครับ x กำลัง3ไม่มีคู่เลยทำไงล่ะครับก็ดึงลงมาเลยดึงลงมาทั้งเครื่องหมายเลยครับมันบวกก็บวกมันลบก็ลบ ลบ 4x ยกกำลัง3ค่าทิ้งไปเลยครับ x เดียวมีคู่ไหมครับ มีคู่ของมันใช่ไหมครับ ลบ2ลบ x ไอ้ลบ x ตัวนี้ก็คือลบ 1x ลบ2ลบอีก1ก็กลายเป็น ลบ 3x ใส่แล้วค่าทิ้งไป สุดท้ายมีคู่ไหมครับเหลือตัวเดียวแล้วไม่มีคู่แล้วก็ดึงลงมาเลยครับบวกด้วย 5x กำลัง2ตอนนี้เหมือนจะเสร็จแล้วนะครับแต่มันยังไม่สมบูรณ์เพราะว่า ดีกรีมันยังไม่ได้เรียงกัน ดีกรีก็คืออะไรครับ ผลรวมเลขชี้กำลังยังไม่ได้เรียงกัน ถ้าจะให้สมบูรณ์ก็ต้องเรียงดีกรีซะก่อนนะครับดีกรีมากสุดในนี้คือดีกรีอะไรครับ5ก็ใส่เข้ามาก่อนลบ 1x 1ตัวนี้เราไม่ต้องเขียนก็ได้เพราะว่าลบ1คูณ x มันก็จะเป็นลบ x เหมือนเดิมนะครับลบ x กำลัง5ต่อมาดีกรีอะไรต่อครับดีกรี3ก็ลบด้วย 4x กำลัง3นะครับต่อมา อันนี้ดีกรี1อันนี้ดีกรี2ถ้าเรียงดีกรีมาดีกรี2ก็ต้องมาขึ้นก่อนถูกไหมครับก็ต้องเป็นบวกด้วย 5x กำลัง2แล้วถึงจะ ลบด้วย 3x นะครับ มาดูตัวอย่างที่4นะครับ ก็เหมือนกันครับอันดับแรกเราก็ต้องเปิดวงเล็บก่อนนะครับเปิดวงเล็บ นะครับเงื่อนไขการเปิดวงเล็บก็คือตัวหน้าวงเล็บเนี่ย มันจะต้องไม่มีเครื่องหมาย เงื่อนไขก็คือ ตัวหน้าวงเล็บเนี่ยต้องไม่ใช่เครื่องหมายลบ เราจะเปิดวงเล็บได้เลยนะครับเราก็มาดูตัววงเล็บวงเล็บนี้ หน้าวงเล็บไม่มีเครื่องหมายลบใช่ไหมครับเปิดเลยครับเปิดวงเล็บเลย เปิดวงเล็บก็คือในวงเล็บเป็นยังไงเราก็ใส่มันเหมือนเดิม ครับอันนี้คือการเปิดวงเล็บได้เลย วงเล็บ2ครับหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายอะไรครับลบเพราะฉะนั้นถ้าหน้าวงเล็บเป็นเครื่องหมายลบเราต้องทำการเอาเครื่องหมายลบคูณเข้าไปก่อน นะครับลบคูณกับหน้า5นี่อะไรครับ ไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่าเป็นบวกถูกไหมครับลบคูณกับบวกเป็น ลบ ลบคูณกับลบ ลบคูณกับลบเป็น บวก สุดท้ายครับ ลบคูณกับบวก ลบคูณกับบวกเป็น ลบ เราเปิดวงเล็บเสร็จแล้ว เราก็มาทำอะไรครับ จับคู่นะครับ จับคู่เอกนามคล้าย x กำลังสี่มีคู่ไหมครับ มีนี่ไง ลบ5 x กำลังสี่นะครับเราก็เอาสัมประสิทธิ์ ตัวข้างหน้าตัวเลขข้างหน้ามาบวกลบกันนะครับ2ลบ5 2ลบ5ก็จะได้เป็น ลบ3 x ยกกำลังสี่ นะครับ ต่อไปครับนี่เลยครับ x กำลังสามมีคู่ไหมครับ นี่ x กำลังสาม ลบสี่ บวกสี่ ลบสี่บวกสี่เป็นอะไรครับ ได้ ศูนย์ นี่ศูนย์นะครับศูนย์ x ยกกำลัง สาม ครับ มีคู่ไหมครับ x กำลังสอง ตัวนี้เหลือตัวเดียวคือ x กำลังหนึ่งเพราะนั้น x กำลังสองไม่มีคู่ก็ ดึงลงมาเลยครับบวก3 x กำลังสอง เวลาดึงทั้งเครื่องหมายเลย นะครับ เหลือตัวสุดท้ายลบ x กำลังสอง ไม่มีคู่แน่นอนเพราะเหลือตัวสุดท้ายก็ใส่เลยครับลบ2 x นะครับตัวสุดท้ายคือลบ2 x นะครับทีนี้ มาสังเกตตัวนี้ครับ0 x กำลังสาม0 x กำลังสามคือ0คูณอยู่กับ x กำลังสาม0คูณอะไรมันก็จะต้องได้0แน่นอนแสดงว่าตัวนี้ ไม่มีครับเหลือ0ก็จะเหลือแค่ ลบ3 x กำลัง4บวก3 x กำลังสองและลบด้วย2 x นะครับ ได้ไหมครับ นี่คือแบบฝึกหัดที่3นะครับการ บวกลบพหุนามนะครับอย่าลืมทำส่งมาด้วยนะครับ